นายณภัทรอวยพรวันเกิดแอฟ ทักษอร เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงพิธีกรและนางแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับแอฟ ทักษอร ดารานักแสดงสาวสุดเรียบร้อย ที่โลดแล่นบนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และเรียกได้ว่าเป็นการโคจรมาเจอกันในละครครั้งแรก เรื่องแค้นของผู้จัดคนเก่ง แอนทองประสมสำหรับพระเอกสุดหล่อ นายณภัทรกับนางเอกสาวรุ่นพี่ แอฟ ทักษอร และโดยที่ทั้งคู่สนิทกันจึงได้เห็นความน่ารักของนายอวยพรวันเกิดให้กับแอฟ ต้องบอกเลยว่าเป็นคลิปที่หลายคนเห็นแล้วเขินกันไปเลย เพราะน้ำเสียงของแอฟที่ถามว่าไหนอะของขวัญ และยังบอกอีกว่าช่วยโฆษณาชวนเชื่อหน่อย โปรโมทขายพี่หน่อย พร้อมกับก้มไปกระซิบที่ข้างหูของน้องนาย และในคลิปมีการเซ็นเซอร์เสียงการพูดออกไป ยิ่งทำให้คนสงสัยเข้าไปอีกว่าแม่แอฟนั้นพูดอะไร นอกจากนายจะลงคลิปแล้วยังได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า สุขสันต์วันเกิดครับ @แอฟ ทักษอร โปรอะไรใครตอบได้บ้างฮะ